องค่ะยินดีด้วยวันนี้รางวัล
ค่ะ
โอ้โห จะมาคว้าทุกปีเลย
อ๋อ <chuckles> ขอบคุณอเจ้านะคะค่ะค่ะ
<laughs> นะคะนะคะค่ะนะคะเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกสำหรับรางวัลนี้ค่ะพี่หน่อง
ค่ะ ก็วันนี้มากับน้องน้ำตาลนะคะ แม่กลิ่นของเรานะคะก็มันเป็นความภาคภูมิใจนะคะ
แม่กลิ่นค่ะ
เพราะว่า เอ่อ ในละครพรหมลิขิตเนี่ย มันมีเรื่องของ เอ่อ ส จะเรียกว่า ซอฟต์พาวเวอร์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารหรือว่าเป็นวัฒนธรรมไทยที่ดี
ใช่ ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
รวมทั้งเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายในยุคอยุธยา ซึ่งตรงเนี้ยทุกคนก็ต้องบอกว่าตั้งใจกันมากๆ นะคะวันนี้ก็ถือเป็นพลังใจที่สำคัญมาก
อืม
ๆ นะคะ ต้องขอบคุณอเจ้าทุกท่านเลยค่ะ
ค่ะ นี
ท่านค่ณะกรรมการด้วยค่ะ
อเจ้าเขาโหวตให้กันเยอะมาก
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แม่กลิ่นพูดอะไรนิดหนึ่ง <laughs> ค่ะๆ
<laughs> แม่กลิ่นพูดนิดนึงค่ะแม่กลิ่นเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึก
ดีใจมากเลยเจ้าค่ะ เมื่อกี้พอได้เห็นแบบว่าภาพ วี ที อาร์ อะไรอย่างเงี้ยทำให้เราแบบย้อนนึกไปถึงแบบศิลปวัฒนธรรมที่ละครเรา
ค่ะ
อืม
แบบทุกคนอยากจะบอกว่าทีมงานนะคะ
อืม
รวมถึงทางพี่หน่องเองผู้จัดผู้กำกับทุกๆท่านเนี่ยก็คือ
อืม
คือทำการบ้านกันแบบอย่างละเอียดมากๆเลยอะค่ะแล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะ
อืม
ที่ให้โอกาสหนูได้รับบทแม่กลิ่นนะคะนี
นี่นะคะ
่
แสดงความยินดีด้วยนะคะ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ